สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ ข้อมือที่กำไลข้อมือที่ใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็น Evil Eye นะคะ ก็จะปักตะกร้าเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อยู่ที่ตะกร้านะคะ เช็คความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ ดูว่าคนที่คุณนึกถึงคนในใจของคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาชอบคุณบ้างหรือเปล่า เขารักเขาชอบคุณบ้างหรือเปล่านะคะ Five of Cups นะคะ Five of Cups เลย ทำไมเขารู้สึกเสียใจอ่ะ เขารู้สึกน้อยใจเสียใจผิดหวังนะคะ ถามว่ารักหรือเปล่า ก่อนที่จะเสียใจต้องรักอยู่แล้วนะคะ มีสองถ้วยอยู่ด้านหลังเขานะอ่าแต่ว่าคือตอนนี้มีแต่ความทุกข์โดยที่ไม่ได้หันไปมองเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วยังมีความรัก ยังมีความรักหลงเหลืออยู่นะคะอ่าแต่ว่าตอนเนี้ยความรู้สึกของคนคนนี้ที่คุณนึกถึงนะคะ มันเป็นความเอ่อผิดหวังเสียใจ หรือตัวของเขาอาจจะมีความทุกข์อยู่นะคะ มีความหวั่นไหวเซนซิทีฟพอสมควรเหมือนกันนะ วันนี้วันที่ สิบสาม นะคะ หมายเลข สิบสาม นะคะ ก็เป็นตัวเลขแบบอาถรรพ์นิดนึงนะคะ นี่นะคะ มีแม่น้ำลำธารนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขายังก้าวข้ามอุปสรรคไม่ได้ หรือ หรือจิตใจของเขาตอนนี้มันแบบ มันหวั่นไหวนะคะ ห้าถ้วย อืม น้อยใจ ผิดหวัง รู้สึกสูญเสีย รู้สึกเสียใจ โศกเศร้า รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาก่อนนะตอนนี้นะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ Nine of Nine of Cups นะคะ มองว่า คือเก้าถ้วยเนี่ย ใบนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ได้เย่อหยิ่งอะไร ไม่เหมือนสำรับอื่นๆนะคะ ถึงจะเป็นไพ่ original เหมือนกันก็ตามนะคะ แต่ว่าต้องดูรายละเอียดในหน้าภาพของไพ่ด้วยอย่างนี้นะคะ ชุดที่เขาสวมใส่นะคะ สีฟ้า ขาวลายทาง เป็นคล้ายๆแบบเขาใจเย็นลงแล้วแหละนะ ถึงจะเสียอกเสียใจห้าถ้วยน้อยใจยังไงก็ตามนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่า คือความรู้สึกของเขานะเดี๋ยวโชว์หน่อย ความรู้สึกของเขานะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ คือเขายังไม่เปิดใจให้ใครนะ เอ่อ นอกจากคุณแล้วนะก็ยังไม่เปิดใจให้คนอื่น เก้าถ้วยตอนนี้นะคะ อาจจะดูเหมือน ฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่ต้อนรับความรัก มันเป็นความรู้สึกที่มีกับคุณอะเหมือนอารมณ์แบบ ผิดหวังเสียใจแล้วก็ อืมมันเป็นไพ่เศร้าขึ้นมาก่อนแล้วมันก็เป็นไพ่แบบว่าเขาจะนั่งคนเดียวเขาจะอยู่คนเดียวฉันอยู่คนเดียวได้อารมณ์แบบแบบนั้นอะนะรู้สึกยังไงคุณอีกคะ Two of Pentacles นะคะลังเลสับสนนะคะมีสายน้ำลำธารขึ้นมาอีกแล้วนะคะอ๋อ ถ้ามีน้ำมีทะเลเนี่ยความรู้สึกค่อนข้างลึกลึกซึ้ง intense sensitive หวั่นไหวนะคะมากๆเลยนะคะคือว่าเขาเนี่ยก็มองว่าเขาเสียดายความสัมพันธ์นะแล้วก็ทีนี้มันมีสัญลักษณ์ infinity ด้วยนะคะก็คือการคิดถึงคุณรักคุณเนี่ยตอนนี้มันยังไม่สิ้นสุดนะคะวนเวียนคิดถึงนะคะสับสนวุ่นวายในใจนะคะลังเลใจเอ๊ะการตัดสินใจของเขาหรือว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยที่ตอนนี้ที่เป็นกันอยู่สถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะทำไมตั้งแต่หันหลังให้กันไปหรือตั้งแต่รู้สึกเศร้าเสียใจอะไรของเขาตอนเนี้ยเขาคิดว่าเขาจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะคะแต่ว่าไปไปมาๆนะคือยังเลิกคิดถึงคุณไม่ได้เลยจนตอนนี้ที่คุณเข้ามารับฟังนะคะ บางคนก็เสียดายคุณนะอ่ะบางคนเสียดายคุณอยากเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เหมือนแบบว่ามันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ที่ยังทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ บางคนเป็นคนเก่าอยากกลับเข้ามานะคะเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะอยู่คนเดียวได้แต่ว่ามองว่าห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงคุณนะคะ โอ้โห Ten of Wands นะคะเหนื่อยนะคะตอนนี้แบกแบบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะความรู้สึกที่มีกับคุณเนี่ยนะคะเหนื่อยใจนะคะแล้วก็แบบ เออมันเป็นอะไรที่ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะมันหนักขึ้นทุกวันเลยอะนะมันไม่ได้เบาเหมือนที่เขาคิดอะเก้าถ้วยเนี่ยนะเออฉันเป็นอิสระคิดว่าตัวเองเป็นอิสระนะคะเป็นที่ไหนล่ะนะดูสิแบกคุณไปนะแบกความรู้สึกแบกใจพังๆเหนื่อยๆโทรมๆไปด้วยในแต่ละวันนะต้องไปนั่งปั้นหน้าให้คนอื่น <laughs> ปั้นหน้าต้องไปนั่งแบบฉันอยู่ได้ฉันเก่งฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพลังงานอะไรแทรกเข้ามานะคะ เอ่อเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Eight of Wands ต้องการเริ่มต้นใหม่ได้ไหมนะอ่าต้องการเริ่มต้นใหม่ต้องการคืนดีต้องการกลับมาในความสัมพันธ์ จะยื่นให้คุณแล้วเนี่ยโอกาสตรงเนี้ยอารมณ์แบบ อยากให้โอกาสคุณแต่จริงๆอยากมาขอโอกาสจากคุณนะ <laughs> อืมจริงๆอยากเริ่มต้นใหม่นะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะรู้สึกยังไงคุณอีกคะยังรักคุณไหมรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงอ้าว ก็คือจริงๆหน้าไพ่ขึ้นมาเนี่ยเสียใจคิดว่าตัวเองจะอยู่ได้นะแต่ว่าพอมาดูแบบเนี้ย คือเลิกคิดถึงคุณไม่ได้แล้วความคิดถึงคุณเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักมันหนักขึ้นทุกวันอะนะ หนักอกหนักใจ ใช้ชีวิตลำบากลำบน เด็กถือดาบ โอ้ยไพ่สองใบสองใบนี้คือไพ่สอง เด็กถือดาบเนี่ยคือไพ่ส่องส่องทางโซเชียลออนไลน์ ถามไถ่คุณจากเพื่อนคุณ คนรอบข้าง Hermit แต่การส่องของเขาในการส่องเงียบๆนะคะ ไม่ให้คุณรู้ตัวนะคะ การส่องเงียบๆ การส่องเขาส่องหนัก ส่องตลอดเลยนะคะคุณอาจจะคิดว่าบางคนถ้ามีการบล็อกกันเกิดขึ้น คุณอาจจะคิดว่าคนอย่างเขาจะมาดูมาส่องฉันหรือเปล่า ส่อง ส่องตลอดเลยค่ะนะ อืม แล้วก็ทำเป็นเก่งกับคุณไปแบบนั้นนะ เพราะว่าหน้าเก้า เพราะว่าอย่างที่บอกห้าถ้วยขึ้นมาก่อนเสียใจนะคะ เสียดายเสียใจไม่โอเคเลยนะคะเก้าถ้วยทำเป็นเก่งนะคะทำเป็นเก่ง นะคะ รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะอ่ะพอละ Two of Cups นะคะ รักคุณรักเสมอมาและยังรักอยู่วนเวียนคิดถึงแต่คุณเนี่ยนะคะ รักคุณมากๆเลยนะคะ คุณเป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์เหมือนแบบว่าความรักอะชนะทุกอย่างเลยนะ คุณชนะหมดเลยอะไอ้ความที่แบบว่าอีโก้อะไรของเขาอะตอนนี้คือแบบไม่เอาอะจะมีคุณอารมณ์มันเด็กเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เขาส่องคุณน่าดูคนคนนี้นะอ่ะเดี๋ยวขอดู Romance Angel เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะแหมวันๆเวลาทำไมเวลามันไปเร็วจังเลยนะ <laughs> นี่ก็นั่งดูดวงทั้งวันทั้งคืน <laughs> นะดี TikTok ยังมีแบบเวลาให้สิบนาทีมาแบบทำคลิปนะคะอ่ะดูว่า Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความรักของคุณบ้างนะคะ คนคนนี้นะคะ เด็กหรือมากกว่าคุณได้นะอายุนะ แต่ว่าขึ้นมาวันนี้เด่นๆก็คือเขาอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าบางคนอายุมากกว่าได้ก็คือมีมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าคนทั้งสองคนค่ะนะเขาคนทั้งสองคนรักกันเขารักคุณนะคะ Two of Cups นะคะ ชัดเจนเลยรักแบบผูกพันลึกซึ้งด้วย ไม่ใช่แค่ lover รักแบบรักตลอดมานะคะ รักอยู่อ่ะ Romance Angel นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับความสัมพันธ์ของคุณบ้างคะ บางคนเนี่ยรอการที่จะได้เริ่มต้นกับคุณนะคะ เริ่มต้นกับ playfulness ความรักครั้งนี้นะคะ Romance Angel แนะนำว่าให้คุณรู้สึกสนุกสนานเข้าไว้ ให้มีพลังงานแบบเด็กๆ innocent แบบเด็กๆ ไม่คิดอะไรไม่ไม่ไม่หนักเหมือนกัน เขาว่าหนักแล้ว ตอนนี้พลังงานของเขามันหนักนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเปิดรับพลังงานดีๆได้ได้ยากนิดนึง เพราะฉะนั้นคือ playfulness เนี่ยคือเล่นให้เป็นเหมือนเด็กๆ ความคิดให้เป็นเด็กเข้าไว้นะ ยิ่งอยู่กับเด็กยิ่งดี เด็กสัตว์เลี้ยงธรรมชาติเนี่ยพลังงานมันจะเบานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะดึงดูดง่ายนะ ดึงดูดคนที่เรารัก ดึงดูดคนที่เขารักเรา หรือเป็นพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันจะเข้าหาเรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมา Allow your inner นะคะ young เอ่อ <laughs> ดูภาษาอังกฤษสิ young full spirits of fun to shine นะคะ ก็แบบ นั่นแหละนะคะทำตัวเป็นเด็กๆเข้าไว้นะคะ สนุกสนุกเข้าไว้ trust นะคะ จงเชื่อใจ เชื่อใจคนรักของคุณ เชื่อตัวคุณเอง เชื่อมั่นความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็คือว่า <laughs> นะคะ เชื่อ เอ่อ ในความรักครั้งนี้ trust นะคะ อืม อ่า dissolution นะคะ is calling for you to have faith นะคะ ก็ขอให้เชื่อและศรัทธาในความรักของตัวเอง คุณและเขานะคะ อ่า เนี่ย คู่กันแล้วนะคะ จะไปไหนนะคะ อ่า ขอให้เป็นเด็กๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็ความบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะพาคนสองคนกลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมารักกันเร็วขึ้นนะคะ ได้กลับมาอยู่แล้วค่ะ แต่ขอให้มันเร็วขึ้นนะนะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบเพลย์เล่นออกไปให้แบบสนุกสนานหรือความคิดนะคะ ส่งออกไปด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์คิดถึงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ส่งออกไปแต่ยังไม่ต้องบอกเขาให้เขาติดต่อมานะคะเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ